เมื่อชายไร้บ้านถามอีลอน มัสก์ว่า คุณสามารถให้เงินผม1 ดอลลาร์ได้ไหม คำตอบที่ได้รับกลับมาทำให้ทุกอย่างที่เขารู้สึกเปลี่ยนไปเขาจะสามารถพิสูจน์ตัวเองในโลกที่ไม่ยอมรับเขาได้หรือไม่ติดตามเรื่องราวที่พลิกผันนี้แล้วคุณจะไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป ชายไร้บ้านเดินไปที่ห้างสรรพสินค้าในย่านหรู เขาก้มหน้า ผมยุ่ง เสื้อผ้าคร่ำครา แต่บางครั้งโชคก็มาหาเขา เขามองเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ใกล้ๆ ชายคนนั้นคืออีลอน มัสก์ มหาเศรษฐีผู้มีชื่อเสียง ขอโทษครับ ชายไร้บ้านพูดเสียงแหบแห้ง คุณช่วยให้เงินผมสัก1 ดอลลาร์ไหมครับ เสียงของเขาเบา แต่คำถามนั้นชัดเจน ทุกสายตาหันไปมอง ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร อีลอน มัสก์เหลือบมอง สีหน้าของเขายังคงเรียบเฉย1 ดอลลาร์ มัสก์พูด รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า ทำไมถึงขอแค่1 ดอลลาร์ ชายไร้บ้านยืนนิ่ง หายใจสะดุด เขารู้สึกถึงความผิดปกติ เขาพยายามยิ้มแต่ความเครียดจับเขา แค่1 ดอลลาร์ เขากล่าว เสียงแหบแห้งยิ่งขึ้น มันเป็นแค่คำขอเล็กน้อย แต่สิ่งที่ตามมานั้นช็อกไปทั้งโลก อีลอน มัสก์ไม่ได้แค่ให้1 ดอลลาร์ เขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา แล้วพูดอะไรบางอย่าง แค่ไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น ชายไร้บ้านเห็นข่าวบนมือถือของเขา ชายไร้บ้านได้รับเงินสนับสนุน1 ล้านดอลลาร์จากมหาเศรษฐีปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ทุกคนที่ยืนรอบๆมองด้วยความตกใจ เขายิ้มแต่ในใจกลับรู้สึกขยะแขยง มันคืออะไร การแสดงของมัสก์หรือเป็นอะไรที่ลึกกว่านั้น ทันใดนั้นชายไร้บ้านรู้สึกถึงแรงกดดัน เขาหันไปมองมัสก์สีหน้าเริ่มเปลี่ยนไป มัสก์ยิ้มอีกครั้ง แต่มันเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ มันไม่ใช่การช่วยเหลือ แต่มันคือการทดสอบ ชายไร้บ้านพยายามทำใจให้สงบ แต่คำพูดนั้นยังคงดังก้องในหัว คุณไม่สามารถหลบหนีจากการทดสอบนี้ได้ ทุกอย่างเงียบ น่ากลัวเกินไป ชายไร้บ้านยืนนิ่ง เหงื่อเริ่มซึมที่ขมับ เขารู้สึกถึงความร้อนที่ผุดขึ้นในตัว มันไม่ใช่แค่คำขอเงินอีกต่อไป มันกลายเป็นการทดสอบการเล่นเกมที่เขาไม่เข้าใจ คุณคิดว่าผมจะช่วยคุณแค่เพราะคุณขอเงิน มัสถาม สีหน้าของเขาไม่แสดงความเห็นใจ เขารู้สึกถึงความเครียดที่เพิ่มขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร คำพูดเหล่านั้นเหมือนกับการทดสอบความคิด ทุกอย่างเริ่มชัดเจนขึ้นในใจ มัสกำลังวางกับดัก ชายไร้บ้านไม่แน่ใจว่าเขาควรตอบยังไง เขามองไปที่ฝูงชนที่ยืนรอบๆทุกคนมองมาที่เขา เสียงพึมพำเบาๆดังขึ้นจากกลุ่มคอนอ บางคนเริ่มถอนหายใจ บางคนหลบตา มันทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นคนไร้ค่า มัสก์หยิบกระเป๋าสตางค์ออกมา เปิดมัน แต่เขาก็ไม่ได้ยื่นเงิน แทนที่จะทำอย่างนั้น เขายิ้มบางๆ ถ้าคุณต้องการเงิน คุณต้องทำมากกว่านี้ ชายไร้บ้านรู้สึกสับสน เขาหันมอง สงสัยว่าคำพูดเหล่านั้นหมายถึงอะไร มันไม่ใช่แค่การขอเงิน มันคือการทดสอบความสามารถ การพิสูจน์อะไรบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจ มัสก์พูดอีกครั้ง ครั้งนี้เสียงของเขาหนักแน่นขึ้น ผมให้คุณ1 ล้านดอลลาร์ แต่คุณต้องทำสิ่งที่ผมบอกให้ทำ ชายไร้บ้านแทบจะไม่เชื่อหูตัวเอง มันเกิดขึ้นเร็วเกินไป และเขายังไม่พร้อมสำหรับมัน เขาต้องตัดสินใจในทันที ชายไร้บ้านรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน คำพูดของมัสก์ดังก้องในหูเขา1 ล้านดอลลาร์ แต่มีเงื่อนไข เขาควรทำอะไร ทุกคนในฝูงชนมองเขา ราวกับเป็นตัวละครในละคร ชายไร้บ้านมองไปที่มัสก์ สิ่งที่เขาต้องทำอะไร คุณต้องพิสูจน์ตัวเอง มัสก์พูดน้ำเสียงเย็นชา พิสูจน์ให้เห็นว่าคุณคู่ควรกับมัน ชายไร้บ้านมองตัวเอง รู้สึกไม่มั่นคง เขาคือคนไร้บ้าน ไม่มีอะไรเหลือ แต่ตอนนี้เขามีโอกาส โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต แต่ก็มีราคา มัสก์ยังคงยืนมองเขา ดวงตาคมเหมือนมีความลับซ่อนอยู่ เขารู้ว่ามัสก์ไม่ได้ให้แค่เงิน มันเป็นการทดสอบที่ยากลำบาก มันคือเกมที่ไม่ยุติธรรม ทำไมชายไร้บ้านถามเสียงสั่น ทำไมคุณถึงให้โอกาสนี้กับผม มัสก์ยิ้มเล็กน้อย ราวกับพอใจที่ได้ยินคำถาม เพราะชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป มัสก์ตอบเสียงของเขานิ่งและแน่วแน่ แต่ถ้าคุณล้มเหลว คุณจะไม่มีทางกลับคืนมา คำพูดเหล่านั้นกระแทกเข้าไปในใจของชายไร้บ้าน ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เขาต้องทำอะไรบางอย่าง เขาต้องเลือก การตัดสินใจนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเขาตลอดไป มันไม่ใช่แค่การขอเงิน มันคือการที่เขาจะเป็นใครในอนาคต คุณจะเลือกทำตามที่ผมบอกหรือไม่ มัสถามอีกครั้ง ชายไร้บ้านยืนนิ่ง หายใจไม่ออก ทุกสายตายังจับจ้องเขา ทุกคนรอฟังคำตอบ ชายไร้บ้านหายใจหนัก ความคิดทั้งหมดปั่นป่วนในหัว1 ล้านดอลลาร์ หรือการสูญเสียทุกสิ่ง เขามองมัสก์สีหน้าของเขาเริ่มมีความเครียด มันไม่ใช่แค่คำตอบ แต่มันคือการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชีวิตเขา ทำไมถึงต้องพิสูจน์ ชายไร้บ้านถาม แต่คำถามนั้นแทบจะไม่ออกจากปาก มัสก์ยืนตรง ดวงตาของเขามองลึกเข้าไปในสายตาของชายไร้บ้าน โลกนี้ไม่ให้ความเมตตา มัสก์ตอบน้ำเสียงของเขาสงบแต่เต็มไปด้วยความหมาย ทุกคนต้องพิสูจน์ตัวเอง ชายไร้บ้านรู้สึกเหมือนเขาต้องจ่ายราคาเพื่อรับเงินนั้น การตัดสินใจนี้อาจทำให้เขากลายเป็นคนใหม่ หรือทำให้เขาตกลงไปในความมืดมิด เขามองไปที่ฝูงชนที่ตอนนี้เริ่มจับตามองการเคลื่อนไหวของเขามากขึ้น แต่ไม่ว่าคำตอบของเขาจะเป็นอะไร ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิม ถ้าคุณไม่ทำตามที่ผมบอก มัสก์พูด คุณจะได้แค่1 ดอลลาร์ และไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเขาทำ เขาจะกลายเป็นใคร ชายไร้บ้านมองลงไปที่มือของตัวเอง คิดหนัก เขามองที่มัสก์แล้วมองไปที่ฝูงชนที่กำลังเงียบไป ราวกับการตัดสินใจนี้จะเปิดประตูสู่อนาคตที่เขาไม่เคยจินตนาการ โอเค เขาพูดออกไป เสียงของเขาหายใจติดขัด ผมจะทำตามที่คุณบอก มัสก์ยิ้มบางๆ แต่มันยากจะบอกว่าเขาพอใจหรือไม่ ดี มัสก์พูด คุณจะได้รับคำแนะนำต่อไป ชายไร้บ้านรู้สึกท้องว่าง เขารู้ว่าเขาต้องเตรียมตัวเผชิญกับสิ่งที่ไม่อาจคาดเดา มัสก์มองชายไร้บ้านด้วยสายตาที่เยือกเย็น เขาชักมือออกจากกระเป๋ากางเกง มือของเขาจับโทรศัพท์มือถือ นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำ มัสก์พูด เสียงของเขาแหบแห้งแต่ชัดเจน ชายไร้บ้านเริ่มรู้สึกไม่มั่นคงอีกครั้ง มันไม่ใช่แค่การให้เงิน1 ล้านดอลลาร์ มันคือการทดสอบ สิ่งที่เขาต้องทำเพื่อพิสูจน์ตัวเอง คุณต้องเข้าไปในร้านอาหารนั้น มัสก์พูด ชี้ไปที่ร้านหรูใกล้ๆ แล้วขอให้พวกเขาให้คุณที่นั่ง ชายไร้บ้านยืนอยู่ตรงนั้น มองไปที่ร้านหรูที่ถูกแวดล้อมไปด้วยผู้คนในชุดสวย แต่เขาเริ่มพูด แต่มัสก์ไม่ให้โอกาสให้เขาถาม ไม่ต้องพูดอะไร มัสก์พูด เสียงของเขาตัดขาดเหมือนมีอำนาจ เข้าไปและนั่งลงถ้าคุณทำได้1 ล้านดอลลาร์จะเป็นของคุณ ชายไร้บ้านรู้สึกเหมือนถูกบังคับ เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะต้องเข้าไปในร้านอาหารหรูหรา ซึ่งเต็มไปด้วยคนที่มองเขาด้วยสายตาเย้ยหยัน แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการขอที่นั่ง มันเป็นการทดสอบความกล้า เขาหันไปมองที่ร้าน ลึกลงไปในใจเขารู้ว่าเขาต้องเผชิญกับความกลัวนี้ มันไม่ง่าย แต่เขาตัดสินใจ เขาเดินไปข้างหน้า ปากเริ่มแห้ง ทุกก้าวที่เขาก้าว ความเครียดในตัวเขาก็ยิ่งเพิ่มขึ้น เมื่อถึงประตูร้าน เขาหยุดชั่วคราว คนที่ยืนอยู่หน้าร้านมองเขา ราวกับกำลังรอดูว่าเขาจะทำอะไร เขาเข้ามา หัวใจเต้นแรง พนักงานยิ้มให้ แต่ในสายตาของพวกเขามีการตัดสิน ชายไร้บ้านเข้าไปยืนที่เคาน์เตอร์ กลับรู้สึกตัวเล็กลงไปทุกวินาที เขามองไปที่พนักงาน ลืมทุกคำพูดที่คิดจะพูด แค่คำพูดที่ออกจากปากจะเปลี่ยนทุกอย่าง ชายไร้บ้านยืนอยู่ที่เคาน์เตอร์ ความรู้สึกสับสนในหัวใจ เขามองไปที่พนักงานหายใจลึกๆแต่คำพูดไม่ยอมออกมา พนักงานมองเขาด้วยแววตาสงสัยมือข้างหนึ่งยังคงจัดระเบียบเมนู ชายไร้บ้านยืนอยู่นานไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นยังไง เขารู้ดีว่าเขาต้องพูดบางอย่างเพื่อเข้าไปนั่ง แต่ทุกคำที่เขาคิดออกมามันยิ่งทำให้เขารู้สึกเหมือนคนแปลกหน้าในที่นี้ พนักงานยิ้มบางๆแต่มันยิ่งทำให้ชายไร้บ้านรู้สึกถูกตัดสิน ท่านต้องการจองที่นั่งหรือเปล่าคะพนักงานถามเสียงของเธออ่อนหวานแต่กลับมีความสงสัยอยู่ในนั้น ชายไร้บ้านเปิดปากแต่คำพูดไม่ยอมออก เขาเหลือบมองที่พนักงานมองข้ามไปที่โต๊ะหรูที่เต็มไปด้วยลูกค้าชั้นสูง มันเป็นโลกที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่ตอนนี้เขาต้องทำตามคำสั่ง เขาหลับตาลงหายใจลึกและในที่สุดคำพูดก็ออกมา ขอที่นั่งครับเขาพูดเสียงของเขาสั่น พนักงานมองเขาเหมือนจะประเมินเขาทุกการเคลื่อนไหว ท่านต้องการที่นั่งสำหรับกี่คนคะ เธอถามทำให้ชายไร้บ้านรู้สึกเหมือนเขากำลังเข้าสู่โลกที่เขาไม่เคยคิดจะเข้ามา แค่คนเดียวครับเขาตอบเสียงของเขาดังก้องในหูของตัวเอง พนักงานยิ้มบางๆแล้วเริ่มนำเขาไปยังที่นั่ง ชายไร้บ้านเดินตามเธอไปแต่ในหัวของเขายังมีคำถาม นี่มันคือการทดสอบอะไร เมื่อพนักงานนำเขานั่งเขายังไม่รู้ตัวเองว่าจะทำอย่างไรต่อไป เขานั่งลงที่โต๊ะและมองไปรอบๆทุกสายตายังคงจับจ้องมาที่เขา เขารู้ว่าโลกของเขากำลังเปลี่ยนไปแต่ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถรับมันได้หรือไม่ ทุกสิ่งที่เขาทำตอนนี้มันกำหนดอนาคตของเขา ชายไร้บ้านนั่งอยู่ที่โต๊ะรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งรอบตัวเขา ทุกอย่างในร้านหรูดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับเขา เสียงช้อนและมีดดังขึ้นจากโต๊ะข้างๆและบรรยากาศหรูหรานั้นกลับทำให้เขารู้สึกแปลกแยก เขามองไปที่เมนูแต่ไม่รู้จะสั่งอะไร ความเครียดสะสมในตัวเขา มันเหมือนเขาถูกบังคับให้เข้ามาในโลกที่ไม่เคยคาดคิด ข้างนอกโลกที่เขารู้จักโลกที่เขาอยู่จนถึงตอนนี้มันกลับดูไกลออกไป ชายไร้บ้านหายใจลึก เขาคิดถึงสิ่งที่มัสก์พูด พิสูจน์ตัวเอง แต่พิสูจน์ยังไง เขาไม่สามารถแค่ทำตัวเหมือนคนในร้านหรูได้ เขาเป็นคนไร้บ้าน ชีวิตเขาเต็มไปด้วยการดิ้นรนไม่มีอะไรในมือ แล้วตอนนี้ เขามองไปที่พนักงานที่ยืนอยู่ใกล้ๆรอคำสั่งจากเขา ท่านต้องการอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ครับพนักงานถามน้ำเสียงสุภาพแต่แฝงไปด้วยการตัดสิน ชายไร้บ้านก้มหน้าลงมือนิ่งอยู่บนโต๊ะ เขารู้ดีว่าคำตอบนี้จะกำหนดทุกอย่าง แค่น้ำเปล่าครับเขาพูดเสียงของเขาเบาและสั่น พนักงานพยักหน้าและเดินจากไป เขานั่งอยู่ในร้านหรู กลายเป็นตัวประหลาดในโลกที่เต็มไปด้วยคนที่มีทุกอย่าง และในขณะเดียวกัน มัสก์ก็เฝ้ามองอยู่จากมุมหนึ่งของร้าน สายตาของเขาไม่มีการเคลื่อนไหว มันเหมือนกับการเฝ้าดูการทดสอบ ชายไร้บ้านไม่รู้จะทำอะไรอีก เขาเริ่มสงสัยว่าคำสั่งนี้เป็นแค่การทดสอบ หรือมันเป็นเกมที่มีจุดจบที่เขาไม่สามารถคาดเดาได้ เพียงแค่การที่เขาเลือกนั่งที่โต๊ะนี้ มันหมายความว่าอะไร ไม่มีคำตอบที่แน่ชัด เขามองไปที่หน้าต่าง ดูเหมือนความมืดภายนอกจะซึมเข้าสู่ใจของเขา คุณทำถูกแล้วหรือเปล่า เขาถามตัวเองในใจ คำถามที่ไม่มีคำตอบ และเสียงเครื่องปรับอากาศในร้านก็ทำให้บรรยากาศเงียบลง เขาหยิบแก้วน้ำที่พนักงานนำมาให้รู้สึกถึงความเย็นในมือ แต่มันไม่ช่วยให้ใจของเขาสงบลง ในหัวเขายังมีคำถามว่า เขาจะทำอะไรต่อไปในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนี้ ทุกก้าวที่เขาเดินต่อไป เขากลัวว่าเขาจะหลุดออกจากเส้นทางที่มัสก์ได้วางไว้ ชายไร้บ้านนั่งนิ่ง มือของเขาถือแก้วน้ำเปล่าที่เย็นเฉียบ แต่เขากลับไม่สามารถรู้สึกถึงความเย็นนั้น ความเงียบในร้านหรูเริ่มหนักขึ้น และทุกเสียงในร้านเหมือนจะย้ำเตือนถึงความแตกต่างระหว่างเขากับผู้คนรอบข้าง เขามองไปที่พนักงานที่ยืนอยู่ห่างๆ หญิงสาวที่ทำงานในโลกที่แตกต่างจากเขามาก เขาคิดถึงคำพูดของมัสก์ที่ทดสอบเขาพิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์เขาคิดในใจ มันยังคงวงเวียนอยู่ในสมอง แต่ในที่สุดเขาก็รู้แล้วว่า สิ่งที่มัสก์ต้องการจากเขาไม่ใช่แค่การนั่งในร้านหรูหรือการทำตามคำสั่ง มันคือการยอมรับ ยอมรับว่าเขามีค่า แม้ในสถานการณ์ที่แย่ที่สุด เขายิ้มบางๆ มองไปที่พนักงานที่เดินมาหาเขาอีกครั้ง ท่านต้องการอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ครับ เสียงของพนักงานยังคงแฝงไปด้วยความสุภาพ ชายไร้บ้านยิ้มให้เธอ ตอบกลับด้วยความสงบ ขอบคุณครับ แค่นี้ก็พอแล้ว พนักงานยิ้มและพยักหน้า และหันไปเดินจากไป ในขณะนั้น ชายไร้บ้านรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนกลับไปในทิศทางที่เขาควบคุมได้ เขาลุกขึ้นจากเก้าอี้ ช้าๆ แต่มั่นคง มันไม่ใช่แค่เรื่องของการได้รับเงินหรือคำสั่ง มันคือการก้าวออกจากโลกเก่า ก้าวสู่โลกใหม่ที่เขาสามารถยืนหยัดได้ เขาเดินออกจากร้าน สัมผัสถึงลมเย็นที่ปะทะใบหน้า และเมื่อเขาหันกลับไป เขาเห็นมัสก์ยืนอยู่ที่มุมร้าน มองมาโดยไม่แสดงอารมณ์ ชายไร้บ้านยิ้มให้รู้ดีว่า เขาได้พิสูจน์บางสิ่งสำคัญในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือคำพูด มันไม่ได้สำคัญที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เขากล้าที่จะยืนขึ้น แม้ในช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่าตัวเองเป็นเพียงคนไร้ค่า และด้วยความมั่นคงในใจ เขาก้าวออกไปจากร้าน ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ตอนนี้เขามั่นใจว่าเขามีพลังที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า